มาต่อกันเลยดีกว่า
ฮ่าฮ่าเดี๋ยววันนี้นะครับ ก็เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของคอนเสิร์ตนี้แล้ว กิจคนแรกเลยก็ขออยากขอบคุณทุกๆคนมากที่มาวันนี้ขอบคุณพี่ๆขอบคุณน้องๆขอบคุณป้าๆนะเอาทุกคนเลยครับที่มาให้กำลังใจพวกเราและกิจในวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากครับสนุกจริงๆพวกเราสนุกแล้วแต่ขอถามทีนึงนะพวกคุณสนุกไหมครับวันนี้
ขอบคุณค่ะ
สนุกขอเสียงดังๆทีนึง ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่มาดูพวกเราในวันนี้แฟนคลับทุกๆบ้านเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ก็ออฟก็ขอขอบคุณด้วยนะครับแฟนคลับทุกท่านเลยนะครับที่มาเชียร์พวกเราในวันนี้แล้วก็มา สนุกกับพวกเราในวันนี้นะครับเอาขอเสียงให้ตัวเองหน่อยเร็ว ครับผมทีก็อยากจะหยุดหัวใจให้ทุกคนเลยนะครับ <laughs> เชิญระเบิดเลย
อ่าสำหรับนะคะก็ขอบคุณทุกๆบ้านทุกๆเอ่อคนที่มาในวันนี้นะคะขอบคุณที่ ติดตามกันมาตลอดแล้วก็ ไว้เดี๋ยวเจอกันอีกค่ะ
เยี่ยมมาก ที่สำคัญนะครับผมขอขอบคุณผู้จัดงานในวันนี้
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณพี่พี่แบรนด์น้องเฟรมครับขอบคุณมาก ขอบคุณพี่นัทมากครับ ขอบคุณสถานที่ด้วย